พูดจาให้ร้ายคนอื่นแบบเนี้ย ระวังปากไว้นะ
อ้าว ทำไมพูดจาหมาๆแบบนี้ล่ะ แล้วคุณคิดว่าตัวเองเป็นใคร พูดเสียงดังได้คนเดียวหรือไง
ใช่ คุณคิดว่าคุณพูดเสียงดังจะทำให้พวกเรากลัวงั้นเหรอ
เอ้าอีนี่ปากดีนะมึงอ่ะ
ทำไมดื่มน้ำแล้วทิ้งไปเรื่อยแบบนี้เนี่ย
ที่นี่ก็เป็นพื้นที่สาธารณะ ทำแบบเนี้ย ไม่ช่วยกันดูแลเลยอะครับ
ไปตีตามพี่มา
พี่จะทำอะไรเหรอครับ
ก็จะขวดน้ำเนี้ยไปคืนเขาไง ทำไมทำนิสัยแย่ๆแบบนี้เนี่ย นี่มันที่สาธารณะนะ ไม่ใช่ที่บ้านเขา คิดว่าจะทำอะไรก็ได้งั้นเหรอ คนแบบเนี้ยต้องเจอพี่
พี่เมย์ ตีว่าก็แค่เอาขวดน้ำทิ้งก็พอแล้วมั้งครับ อย่าไปมีเรื่องกับเขาเลย
นี่ตีจะกลัวอะไรเนี่ย เราไม่ได้ทำอะไรผิดซะหน่อย คนแบบเนี้ยต้องโดนประจาน
พี่เมย์ พี่เมย์
วิวดีเว้ยอีกสลูกแหละ
นี่คุณ
ว่าไงครับ นี่เรารู้จักกันด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เราไม่รู้จักกัน
งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
เดี๋ยวค่ะ
อะไรอีกไม่ทราบ
ขวดเปล่าเนี่ย ของคุณใช่หรือเปล่าคะ
ผมจะไปรู้ได้ยังไง ว่านี่ของใคร คนแถวเนี้ย เดินไปเดินมาตั้งเยอะแยะ
เมื่อกี้ ฉันเห็นคุณทิ้งเองกับมือ
ไหน ไหนอะหลักฐาน พูดจาให้ร้ายคนอื่นแบบเนี้ย ระวังปากไว้นะ
อ้าว ทำไมพูดจาหมาๆแบบนี้ล่ะ แต่งตัวก็ออกจะดี แต่จิตใจสกปรกแบบเนี้ย พูดจาอย่างกับคนไม่รับการศึกษามา แล้วคุณคิดว่าตัวเองเป็นใคร พูดเสียงดังได้คนเดียวหรือไง
ใช่ คุณคิดว่าคุณพูดเสียงดังจะทำให้พวกเรากลัวงั้นเหรอ
เอ้าอีนี่ปากดีนะมึงอ่ะ
อ๋อ อยากได้หลักฐานมากใช่ไหม นั่นไง หลักฐาน จะเอาขวดไปทิ้งดีๆ หรือจะให้ฉันเอาคลิปโพสโซเชียล จะได้มีคนรู้จักเพิ่มขึ้นอีกหน่อย
ใช่ เอาไป ถังขยะก็อยู่แค่นี้เอง ทำไมไม่เอาไปทิ้ง มักง่าย
โตขนาดนี้แล้วอะยังทำตัวไร้ประโยชน์จริงๆเลย รีบเก็บขวดไปทิ้งสิ
ครับ
ขวดอะยังรีไซเคิลได้ แต่คนอย่างคุณอะฉันไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาพูดละ ไปกันเถอะพี่เมย์
เออ ใช่ ไปเถอะ ตีตีเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้ตีห้ามให้พี่ไปว่ามันไม่ใช่เหรอ
พอดีเมื่อกี้ฟิลมันกำลังมาพี่เมย์
อืม
เรารีบไปกันเถอะ เดี๋ยวมันเรียกพวกมันมา เราจะเดินกระทืบเอานะพี่เมย์ ไปไปไปพี่เมย์
อะไรวะ ว่าเขาซะเยอะเลย ทีตอนนี้ไม่ทำเป็นกลัว ตีรอพี่ด้วยดิ
มันตามมาไหมพี่
ก็ไม่เห็นมีใครตามมานะ
สังคมสมัยเนี้ย เป็นคนดีมันอยู่ยากเนาะพี่ว่าไหม
อืม
เรารีบไปกันเถอะพี่เมย์